สวัสดีครับแฟนๆกีฬาแฟนๆวอลเลย์บอล บ่าวสองลูก ขอนำสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้วันพุธที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมารายงานผลครับ สาวไทยลงแข่งครับ วันนี้วันที่สิบ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮุนไดฮิลสเตทวิภาวีสีทอง และ ทีมของเธอ ที่มีเลดิเซียโมมาตัวตีหัวเสาตัวเก่ง ลงสู้ ในบ้าน ท่ามกลางกองเชียร์เชียร์กันอย่างสุดๆเหมือนกันเพราะเป็นการสู้กัน อย่างดุเดือดดุเด็ดเผ็ดมันครับ ฝ่ายที่มาเยือนก็ไม่เคยคิดจะยอมหรอกครับ คังซูวี วันนี้เธอก็เล่นดี ซินวาก็เล่นเก่งออกมาแต่ละทีออกอาวุธแต่ละทีไม่มียอมละครับทั้งสั้นทั้งยาว ใส่อาวุธกันตูมตูม ตั้งใจเหลือเกินว่าจะมาเอาแต้มมาเอาชัยชนะ เลยต้องสู้กันถึงห้าเซตครับ เซตแรกก็ต้องดิวซะแล้วดิวครับเซตแรกดิว ฮุนไดฮิวชนะไปก่อนวิภาวีชนะไปก่อนสามสิบต่อยี่สิบแปด เซตที่สองคังซูวีซินวาไม่ยอม ทำให้วิภาวี ต้องพ่ายอีก เซตนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ออกมาสู้กันเซตที่สาม วิภาวีสีทองไม่ได้ลงเซตที่สามครับ เพราะเธอเจ็บตอนขึ้นตีในเซตที่สอง โค้ชและทีมงานให้เธอพักซะหน่อย เพราะโดดลงแล้วมันเจ็บเข่าเจ็บขาสักหน่อย ก็เลยต้องให้พักไปเพื่อให้หายเจ็บและออกมาสู้กันใหม่ แต่ ฮุนไดฮิวก็เป็นฝ่ายชนะ ยี่สิบห้าต่อสิบหก เซตที่สี่ครับ จี เอส Caltex ออกมาสู้ และแก้เกมมาดี ความผิดพลาดก็เจ้าบ้านมากกว่าเลยพ่ายไป สิบเจ็ด ยี่สิบห้า เอาละมาเสมอกันสองต่อสองเซตแล้วพี่น้อง ต้องตัดสินกันเซตที่ห้า เซตที่ห้า สู้กันสิบห้าแต้ม ใครว่าจะสู้กันสิบห้าแต้มล่ะครับ แล้วก็ซัดกันด้วยหมัดซัดกันด้วยเข่าถ้าเป็นมวยเขาเรียกอย่างนั้น ครบเครื่อง เป็นการสู้กันของคู่ที่สู้กันดุเดือดอีกคู่หนึ่งตั้งแต่ต้นปีมาถึงวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ สู้กันไปจนถึงดิว แต้มที่สิบเก้านะครับ ก่อนที่ เซตที่ห้านี้ ลีดายองครับบล็อกปิดแมตช์ชนะไปสิบเก้าต่อสิบเจ็ดผลสรุป ฮุนไดฮิลสเตทเอาชนะ จี เอส คาเทคไปสามต่อสองเซตครับ กองเชียร์เมืองไทยก็ลุ้นลุ้นลุ้นกันจริงๆกองเชียร์ ที่สนามก็ลุ้นกันทั้งสองฝ่ายสองทีมว่าผลจะออกมายังไงผลสรุปครับ ฮุนไดฮิลสเตทวิภาวี ศรีทองชนะครับสามต่อสองเซต ผลจากชัยชนะนัดนี้ ฮุนไดฮิล ยังคงนำ เป็นหัวตารางอันดับหนึ่งครับ ดีใจกับทีมของเธอด้วยเชียร์ทั้งสองทีมล่ะครับเก่งจริงๆไม่ยอมจริงๆเป็นนักสู้จริงๆต้องยอมใจนักกีฬา ทั้งๆที่เธอเจ็บ ในเซตที่สองแต่ หลังจาก พักหายเหนื่อยหายเจ็บ ลงไปสู้จนได้รับชัยชนะ ติดตามเชียร์ติดตามชม ทีมวิภาวี ศรีทองฮุนไดฮิลต่อไปนะครับแฟนๆ แล้วพบกันใหม่ครับ